นะครับพามาชมงานติดตั้งจอ Android ใน Toyota Revo นะฮะเป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้ว 232 นะครับจาก Alpha Acoustic นะครับพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับแล้วก็เป็นกล้องถอยในตัวจาก Edition มาดูงานติดตั้งใน Revo สีขาวฮะแบบนี้ฮะมาครับงานติดตั้งลงรถนี่ครับ 10 นิ้วใหญ่โตอย่างนี้เลยนะครับให้มาพร้อมกรอบแบบนี้เรียบร้อยระบบเสียบปลั๊กนะครับระบบเดิมตัวรถยังคงทำงานเหมือนเดิมนะครับเชื่อมต่อกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ครับเชื่อมต่อกล้องถอยหลังนะครับเดี๋ยวดูฮะเข้าเกียร์ถอยครับกล้องถอยแสดงผลนะครับกล้องบันทึกหน้าเรียกผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ฮะชื่อว่า High Definition กดครับนี่เป็นกล้องบันทึกนะครับอันนี้บันทึกสังเกตนะครับมีการบันทึกอยู่อันนี้ดูกล้องถอยโทษทีครับดูกล้องหลังอยู่นะเห็นไหมกล้องหลังมีรถวิ่งอยู่แบบนี้ฮะสามารถสลับกล้องได้นะครับสามารถสลับกล้องได้โดยกดตัวนี้ฮะอันนี้เป็นกล้องบันทึกหน้าอันนี้เป็นกล้องบันทึกหลังแล้วก็อันนี้เป็นกล้องถอยนะครับได้3กล้องในตัวเดียวเลยนะครับจัดโปรโมชั่นอยู่นะฮะตัวนี้โอเคนะครับระบบพวงมาลัยยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับของเดิมตัวนี้ปุ่มเสียมาได้เฉพาะ track นะครับเปลี่ยน track ยังคงได้นะครับตัวนี้โอเคดูหน้าจอหน่อยครับสวยๆนะ2328 คอนะครับฟังก์ชันการใช้งานครบครันกันเลยทีเดียวนะครับมาฟังเพลงสักนิดหนึ่งพร้อมกับให้ดูการปรับจูนผ่าน Equalizer แบบนี้ฮะนี่ครับมี DSP ด้วยนะฮะตัวนี้นี่ไหมสามารถเลือกได้ชอบฟังแบบไหนหรือต้องการแต่งเองก็ได้นะครับอันนี้ชุดปรับ balance นะครับเรียบร้อยแบบนี้เลยผมเบาเสียงสักนิดหนึ่งเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับเบาเสียงก็เร่งได้จากตัวนี้นะครับเล่นได้เลยนะครับเล่นในตัวนี้ก็ได้นะครับโอเคออกมาครับเดี๋ยวฝากช่องแต่งรถไว้ในอ้อมใจ FC และพี่น้องทุกท่านนะครับสามารถเข้าไปชมงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับผ่านช่อง YouTube นะครับ YouTube Studio นะฮะแบบนี้ฮะเป็นระบบสั่งเสียงด้วยนะฮะขออนุญาตนะครับกดแตะไวไปหน่อย YouTube ครับเข้ามาในช่องนี้นะฮะนี่ครับรูปแว่นขยายนะครับเลือกแต่งรถเพชรบูรณ์นี่ครับเป็นระบบสั่งเสียงไวแบบนี้เลยนะครับเข้าไปดูงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันได้เลยนะครับมีงานทุกวันนะครับใครสนใจงานตัวไหนก็เข้าไปดูได้นะครับดูความคมชัดของจอจอนี้เป็น 1K นะครับนี่ฮะนี่ฮะสวยงามแบบนี้ฮะโอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับใครสนใจ inbox มาสอบถามทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ